สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลนัทนะครับ IsuzuTruck โฟร์ Sale นะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยชมช่องนี้นะครับ หรือบังเอิญผ่านเข้ามาก็อย่าเพิ่งผ่านเลยไปนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปนะครับ ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ รีวิวให้ชมกัน สอง คันไปเลย นะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าเป็นรถตู้เปียกนะครับ คันฝั่งซ้ายมือ จะเป็น ตู้เปียกที่มีเครื่องทำความเย็นด้วยนะครับ ส่วน ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นตู้เปียกแต่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องทำความเย็นนะครับสองคันนี้เนี่ย ผลิตมาจากอู่คนละอู่กันนะครับ คันข้างซ้าย ผลิตตู้จากทางอู่กู๊ดเทมนะครับ คันข้างขวาผลิตจาก อู่เบิ้มที่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ จะเห็นว่าจากใน คลิปวิดีโอที่ท่านได้ชมอยู่นะ สองคันนี้ตู้เนี่ยขนาดไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะ oversize หน่อยก็คือสั่งทำขยาย ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะรองรับการบรรทุกหรือการใส่ของเข้าไปภายในตู้เนี่ย ที่มันมากกว่านะครับบางทีถ้าเป็นตู้ไซส์มาตรฐานปกติแล้วเนี่ย มันใส่ได้ไม่ครบตามจำนวนที่เราต้องการนะครับเราก็ขยายออกอีกหน่อยนะครับความกว้างความยาวความสูงอะไรต่างๆเพื่อที่จะใส่เข้าไปให้มันได้ครบตามจำนวนที่เราต้องการที่เราคำนวณไว้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรียนให้ทราบก่อนนะครับสำหรับตู้เนี่ย ในรถสี่ล้อ NLR เนี่ยครับ ตู้ไซส์ปกติเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับ เอาบอกขนาดภายในนะความสูงภายในเนี่ย หนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ ราวๆหนึ่งเมตรหกสิบถึงหนึ่งเมตรหกสิบห้านะกว้างในนะครับ ส่วนความยาวภายในตู้เนี่ยก็ สองเมตรเก้าสิบ ประมาณสองเมตรแปดสิบห้าถึงสองเมตรเก้าสิบราวๆนี้นะครับ ส่วน ฝั่งขวามือที่ผมต่อ oversize นะครับคือเพิ่มขนาดนะฮะ อันนี้ฝั่งขวามือนะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่ภายในหนึ่งเมตรเก้าสิบนะฮะความกว้างหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ความยาวภายในตู้สามเมตรนะครับ ก็จะเห็นว่า อ่ามันมีขนาดใหญ่กว่าคันซ้ายมือที่เป็นตู้ไซส์มาตรฐานนะครับ ก็ให้ชมกันอ่ะนะครับทีนี้นอกจากขนาดไซส์ตู้แล้วเราก็ให้ชมกันเปรียบเทียบนะอ่า ครับ ราคาก็ใกล้เคียงไล่เลี่ยกันครับจะว่าเท่ากันเลยก็ไม่ใช่ นะครับ ทางกู๊ดเทมเขาก็จะเน้น เอ่อเรื่องของไฟที่เป็นไฟไฟหลอดธรรมดานะดูแลเปลี่ยนหลอดอะไรได้ง่ายนะครับ นะ นะฮะ จะเป็นไฟหลอดแบบธรรมดานะครับไฟท้าย ด้านข้างก็เหมือนกัน นะครับ ไฟข้างก็จะเป็นไฟหลอดธรรมดาไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ด้านท้ายกันชนท้ายเขาก็จะประมาณนี้นะครับของทางกู๊ดเทม มีแผ่นกันลื่นอยู่ นะครับ ดูด้านข้างกันบ้างนะครับ กาดข้างนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ก็เป็นสแตนเลสกล่องทำประมาณนี้นะครับ บังโคลนสแตนเลส มีบันไดขึ้นหน้าตู้ แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนแรกเนาะคันนี้จากกู๊ดเทมเขาติดแอร์มาด้วยนะครับเครื่องทำความเย็นภายในตู้ ก็เรียกว่าเป็นตู้เย็น นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันนะครับจากอู่เบิ้มแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ นี่ ด้านท้ายเขาจะโชว์งานสแตนเลสนะครับ มีลายกันลื่น ที่กันชนเขาจะไม่ได้ทำสีนะโชว์เป็นลาย โชว์เป็นงานสแตนเลส นะครับ ไฟของอูเบิ้มก็จะใช้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมีเดินเหล็กเนี่ยกันเวลาถอยแล้วไปชนไฟมันก็จะได้ไม่แตกนะครับมันก็จะเจอเหล็กก่อน ตัวนี้ ป้องกันเอาไว้ ปลายก็จะเดินท่อสแตนเลสมาให้ตรงช่วงปลายนะครับ ด้านข้างกันบ้างครับ อันนี้เขาจะเป็นใช้เป็นแป๊บกลมครับ แป๊บสแตนเลสกลมนะ แล้วก็ไฟข้างเป็น แอล อี ดี ทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตามสีแดงนะครับ กัดข้างกันมอเตอร์ไซค์นะครับ มีบันไดที่หน้าตู้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา นะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างอันนี้ตู้ของอูเบิมนะครับ ก็จะมีไฟบนตู้ ซ้ายสองดวงขวาสองดวง มีไฟที่หมวกด้วยนะครับ สี่ดวง ด้านหน้าก็เหมือนกันครับเป็นสี่ล้อจัมโบ้หรือสี่ล้อกลางนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นะครับทำทะเบียนให้เสร็จเลยนะ นะครับ ลูกค้ารับก็วิ่งงานได้เลยนะครับ นี่ทำทะเบียนกรุงเทพเหมือนกันนะครับ แล้วก็บริการลูกค้าให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ ต้องการแบบไหนบอกได้เลยง่ายๆนะครับ นี่ด้านหน้า กู๊ดเทมก็จะมีบันไดไว้ฝั่งเดียวนะครับฝั่งซ้าย ครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับเงื่อนไขราคาการดาวจะผ่อนส่งงวดละเท่าไหร่นะครับ ได้ทางเซลนัทได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ตามที่ขึ้นอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็เบอร์นี้ก็เป็น LINE ไอ ดี ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายครับ อย่าลืมท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับกดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรืออาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังมองหารถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ชมกันนะครับ ก็นิดนึงก็คันนี้นะครับ เรามีการ set up ช่วงล่างให้ลูกค้า เปลี่ยนล้อเป็นกระทะผ่าทำสี สีกัน black กัน สีดำอ่ะง่ายๆ <laughs> ภาษาอังกฤษไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดหรือเปล่าด้วยนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะจะประมาณนี้ครับมา ใส่แล้วก็ดูดุดันขึ้นนะ ออกเข้มๆมืดๆทึบๆหน่อยนะครับ ทำช่วงล่างมาผมก็จัดการเรื่องของการถ่วงล้อนะครับโดยการใช้แบบถ่วงจี้ล้อเลยนะฮะ เอาชัวร์ๆเลยนะครับพร้อมกับ ตั้งศูนย์นะก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ จะได้ เวลาขับขี่ไม่มีสายไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับไม่มีพวงมาลัยสั่นนะครับ เราก็ ดูแลกันแบบ ถึงลูกถึงคนไปเลยนะครับให้สุดๆนะครับ อ่าไม่ต้องมาบ่นมาว่ากันทีหลังเลยนะครับเพราะว่างานเราอ่ะ ออกไปแล้วให้มันมีคุณภาพตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อ่า ซื้อรถกับทาง IsuzuTruck โฟร์ Sale นะครับต้องได้รถที่ มีคุณภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ